มีเพื่อนๆถามมาว่านะคะ ผมทำดีกับเขามากมายเลยทำดีกับเขาตลอดเวลาทำดีกับเขาทุกอย่างเลยนะคะ ทุกครั้งที่ผ่านมาหรือระยะเวลาที่ผ่านมาน่ะปี2ปีเนี่ยผมทำดีกับเขามาเนี่ยเขามองไม่เห็นค่าความดีผมเลยครับคุณครูพอลล่าเป็นเพราะอะไรนะคะครูพอลล่าจะบอกอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือความรักนะคะไม่สามารถทดแทนกันด้วยการทำความดีนะคะไม่ว่าคุณจะทำความดีสักเท่าไหร่นะคะทำดีให้ตายนะคะเขาก็ไม่รักคุณเพราะว่าความรักมันเกิดจากอารมณ์ นะคะ ความอยากนะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเซ็ก อยากเป็นแฟนกับคุณนะคะ คือ ความดีไม่สามารถมาเทรดความรักได้นะจ๊ะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นความดีมันไม่เกี่ยวว่า เขาจะรักคุณเพราะความดีนะคะเพราะว่าการรักคุณที่ความดีน่ะมัน จะกลายเป็นว่าเขารักคุณเพราะความสงสารเพราะว่าคุณดีกับเขาเขาเลยสงสารเขาเลยตกลงมาเป็นคู่รักของคุณมาอยู่กับคุณอะไรประมาณนี้แต่ว่า มันจะเป็นครอบครัว ที่ จะมีรสชาติแบบกร่อยๆคุณเคยได้ยินไหมคนที่เขาบอกว่าอยู่กันไปแบบนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละก็คือไม่มีรสชาติไม่มีพลังไม่มีความสุขนะคะหรือมีความสุขที่แบบ ภายนอกการมองทั่วๆไปอยู่ได้แบบทั่วๆไปแต่ว่าความสุขที่มันอิ่มฟูอิ่ม เอมในใจหรือว่าพลังบวกที่จะทำให้เราสร้างฐานะสร้างครอบครัวน่ะมัน ไม่มีพลังงานตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ความดีไม่สามารถเทรดความรักได้นะคะต่อให้คุณทำดีให้ตายยังไงถ้าเขาไม่รัก เขาก็ไม่รักนะคะคล้ายๆกับคำที่ว่า ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆก็รักไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะคะ ลองเอาไปทบทวนและคิดดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะ ได้ความรู้เพิ่มเติมกดติดตามครูพอลล่าหรือเพจครูพอลล่าก็ได้นะคะหรือใครอยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะ ไปได้ที่ เพจครูพอลล่าแล้วก็จะมี inbox ให้เข้าพูดคุยถามนะคะโดยที่คุณยังไม่ต้องเข้าเรียนในคอร์สครูพอลล่าก็ยินดีให้คำ